ตามที่อำเภอหนองบัวแดง ได้เกิดสถานการณ์อุทกภัย น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำท่วมขัง ในพื้นที่อำเภอหนองบัวแดง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งภัยดังกล่าวได้ก่อให้เกิดความเสียหายด้านการเกษตร ของพี่น้องชาวอำเภอหนองบัวแดงเป็นอย่างมาก ซึ่งจังหวัดชัยภูมิ ได้ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน อำเภอหนองบัวแดง จำนวน สาม ฉบับ พื้นที่ เจ็ด ตำบล เก้าสิบห้า หมู่บ้าน เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้านพืช ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรอำเภอหนองบัวแดง ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง เกษตรกรแจ้งความเสียหายตามแบบ กส ศูนย์หนึ่ง และคณะอนุกรรมการระดับหมู่บ้าน ลงพื้นที่ตรวจสอบและรับรองข้อมูลความเสียหายด้านการเกษตร สอง จัดเวทีประชาคมเพื่อตรวจสอบรับรองข้อมูลความเสียหายตามแบบ กส ศูนย์สอง สาม ประชุมคณะอนุกรรมการรับรองข้อมูลระดับตำบล สี่ ประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอหนองบัวแดง เพื่อรับรองข้อมูลความเสียหายระดับอำเภอ แนวทางการพิจารณาเกี่ยวกับภัยพิบัติด้านพืช ให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีพื้นที่การเพาะปลูกมีพืชตาย หรือเสียหายจนไม่สามารถฟื้นฟู หรือเยียวยาให้กลับสู่สภาพเดิมได้อีก ให้ช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริง ไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ไร่ ในอัตราดังนี้ ข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท พืชไร่พืชผัก ไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ ไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาท จากการที่คณะอนุกรรมการให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติระดับหมู่บ้าน และคณะอนุกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติระดับตำบล ได้ตรวจสอบและกลั่นกรองข้อมูลเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายด้านพืช โดยมีการสรุปข้อมูลการขอรับความช่วยเหลือในแต่ละตำบลดังนี้ ตำบลถ้ำวัวแดง หมู่บ้านที่ได้รับความเสียหายจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน เกษตรกรจำนวน สี่ร้อยยี่สิบสาม ราย พื้นที่ความเสียหาย พืชไร่พืชผักจำนวน สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ รวมพื้นที่ความเสียหาย สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ วงเงินขอรับความช่วยเหลือ สี่ล้านหกแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบ บาท ตำบลนางแดด หมู่บ้านที่ได้รับความเสียหายจำนวน สิบเก้า หมู่บ้าน เกษตรกรจำนวน ห้าร้อยสิบสอง ราย พื้นที่ความเสียหาย ข้าวจำนวน ห้า ไร่ สอง งาน พืชไร่พืชผักจำนวน ห้าร้อยเก้า ไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้นจำนวน สี่ ไร่ สาม งาน รวมพื้นที่ความเสียหาย ห้าร้อยสิบเก้า ไร่ หนึ่ง งาน วงเงินขอรับความช่วยเหลือ หนึ่งล้านสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบแปด บาท ตำบลวังชมภู หมู่บ้านที่ได้รับความเสียหายจำนวน หนึ่ง หมู่บ้าน เกษตรกรจำนวน ยี่สิบสาม ราย พื้นที่ความเสียหายพืชไร่พืชผักจำนวน หกสิบเจ็ด ไร่ รวมพื้นที่ความเสียหาย หกสิบเจ็ด ไร่ วงเงินขอรับความช่วยเหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ บาท ตำบลหนองแวง หมู่บ้านที่ได้รับความเสียหายจำนวน สอง หมู่บ้าน เกษตรกรจำนวน เก้า ราย พื้นที่ความเสียหาย พืชไร่พืชผักจำนวน สามสิบแปด ไร่ รวมพื้นที่ความเสียหาย สามสิบแปด ไร่ วงเงินขอรับความช่วยเหลือ เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบ บาท ตำบลคูเมือง หมู่บ้านที่ได้รับความเสียหายจำนวน สิบสี่ หมู่บ้าน เกษตรกรจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ราย พื้นที่ความเสียหาย ข้าวจำนวน เก้าสิบห้า ไร่ พืชไร่พืชผักจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้นจำนวน สอง ไร่ รวมพื้นที่ความเสียหาย เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ วงเงินขอรับความช่วยเหลือ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบหก บาท ตำบลกุดชุมแสง หมู่บ้านที่ได้รับความเสียหายจำนวน ห้า หมู่บ้าน เกษตรกร ยี่สิบเจ็ด ราย พื้นที่ความเสียหาย ข้าวจำนวน เก้า ไร่ พืชไร่พืชผักจำนวน เก้าสิบสี่ ไร่ สาม งาน รวมพื้นที่ความเสียหาย หนึ่งร้อยสาม ไร่ สาม งาน วงเงินขอรับความช่วยเหลือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบห้า บาท ตำบลท่าใหญ่ หมู่บ้านที่ได้รับความเสียหายจำนวน สาม หมู่บ้าน เกษตรกรจำนวน สามสิบแปด ราย พื้นที่ความเสียหาย ข้าว สามสิบ ไร่ พืชไร่พืชผักจำนวน สามร้อยสิบเจ็ด ไร่ พื้นที่ความเสียหายรวม สามร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ วงเงินขอรับความช่วยเหลือ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบ บาท รวมพื้นที่ความเสียหายอำเภอหนองบัวแดง จำนวน เจ็ด ตำบล ห้าสิบห้า หมู่บ้าน เกษตรกรจำนวน แปดร้อยสี่สิบสาม ราย พื้นที่ความเสียหาย ข้าวจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไร่ สอง งาน พืชไร่พืชผักจำนวน สี่พันสองร้อยสี่สิบ ไร่ สาม งาน ไม้ผลไม้ยืนต้น จำนวน หก ไร่ สาม งาน รวมพื้นที่ความเสียหาย สี่พันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ วงเงินขอรับความช่วยเหลือ แปดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบเก้า บาท